กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับผม HotspringCat วันนี้ผมก็มารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเดิมครับผมโดยก่อนที่จะมารีวิวนะครับผมผมจะมาบอกข่าวนิดนึงก็คือ อย่าลืมนะครับผมอ่ามีการอ่า stream สดนะครับผมวันอาทิตย์นะครับผมช่วงเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับผมใครที่ อ่าอยากทดสอบมาลอง deck ก็มาเข้ามาได้กันเลยนะครับผมก็พวกเราก็ เป็นการทดสอบลอง deck แล้วก็ถือว่าเป็นการเล่นกันสนุกๆนะครับ อย่างที่สองนะครับผมก็คือมันมีไอ้นี่ครับมันมีการ์ดเข้ามาใหม่ครับสี่ใบนะครับผม ก็จะเป็นระดับ ยู อาร์ เอส อาร์ แล้วก็ S แล้วก็ rare สองใบครับโดยใบแรกนะครับผมก็คือเป็นนางฟ้านะครับ Angel ก็เอาไว้สลับใช้คู่กับ deck นางฟ้าอ่าที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ โดยความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือถ้าการ์ดใบนี้ไปตีใครตายขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ gain life ครับผมเท่ากับพลังโจมตีปกติของ monster ที่เราทำลายทิ้งเลยก็เป็นการ์ดที่โหดครับเพียงแต่จะเอาอะไรเยอะแยะไปทำอะไรนั้นก็คิดอีกทีนึงนะครับ ต่อมาเลยครับผมกระแตนครับผมตั๊กแตน เห็นแล้วหิวครับสีท่าทางจะผัดซีอิ๊วมาเรียบร้อยแล้ว เอาละครับความสามารถการ์ดใบนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นสถานะตั้งป้องกันความได้ครับจากนั้นนะครับผมเป้าหมาย การ์ดเวทมนต์ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เวทมนต์หรือกับดักที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่หนึ่งใบนะครับผมก็ทำลายทิ้งเลยครับ อ่าต่อครับ เมื่อการ์ดใบนี้ทำการลงแบบพิเศษหรือลงแบบปกตินะครับก็เลือกเป้าหมายการ์ดฝ่ายตรงข้ามครับ สองใบ เอาออกจากเกมครับผมจากนั้นเอา top deck ฝ่ายตรงข้ามสองอ่า top deck นะครับผม ก็ เอา top deck ฝ่ายตรงข้ามเอาลงสุสานครับการ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ที่ลงแบบปกติเลยลงแบบพิเศษนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นใบที่น่าสนใจมากสำหรับ deck fusion นะครับผมก็เมื่อการ์ดใบนี้ทำการหงายหน้าขึ้นมานะครับผม flip ขึ้นมาเนี่ยก็เลือกการ์ด ฟิวชั่นวัตถุดิบในการฟิวชั่นครับในสุสานสองใบกลับขึ้นมือเลยครับผม ก็แต่ต้องเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการฟิวชั่นมาก่อนแล้วนะครับถ้าเกิดไม่เคยใช้ฟิวชั่นจะดึงมาไม่ได้นะครับ โอเค ว่าแล้วอันนี้คือ deck ที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับตามปกติแล้วเนี่ยตามตามกำหนดการเดิมเนี่ยวันนี้ผมต้องมารีวิว deck อ่าเจมินี่ครับผมแต่ ผมขอเปลี่ยนกำหนดการนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อ่ามันมีการ์ดชุดใหม่ออกมาครับผมแล้วก็เจมินี่ผมก็คิดว่าจะมีการอัปเดตนะครับผมแล้วก็ชุดเก่ามันอาจจะมันยังถ้าอัปเดตไปเดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตใหม่นะครับผมก็ขอเลื่อนนิดนึงนะครับผม deck สปิริตด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะเนื่องจากผมเอาเพชรผมไปเปิดชุดใหม่หมดเลยผมก็เลยไม่ได้เปิดชุดเก่าสปิริตผมก็เลยยังขาดขาดกันเกินไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่ครับต้องขออภัยด้วย เอาละครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ deck ที่ผมจะมารีวิว deck นี้นะครับผมก็ไม่ซ้ำใครเหมือนเดิมอีกแล้วครับก็สไตล์แมวน้ำร้อนอย่างผมเนี่ยแหละ โอเคครับผมเป็น deck ที่เกรียนมากนะครับผมอย่าเอาไปเล่นบ่อยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาด่าเอานะครับอ่าว่าแล้วไปดู deck กันเลยครับ นี่คือ deck ผมนะครับผมก็เป็น deck ทะเลครับ เบื่อไหมครับผมที่เล่นสึนามิแล้วต้องไปเจอแต่ไดดารอสสึนามิจัด deck แนวอื่นไม่ได้เลยเหรออันนี้ผมจะมาตอบแนวให้เลยครับปกติเนี่ยระบบเกมนะครับผมจัดมา deck ทะเลเนี่ยกะเป็น deck ตีผู้เล่นโดยตรงอยู่แล้วครับปกติก็ deck ทะเลเขาตัวระบบเกมอ่ะเขาจะจัดมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โดยทะเลนะครับผมจะมี skill หนึ่งนะครับผมก็คือ skill นี้ครับ ไม่ใช่ skill นี้นะครับผมก็เป็น skill drop นะครับก็ถ้าเกิดกับ skill นี้จะสามารถใช้ได้นะครับผมก็คือเราต้องมีอ่าการ์ด field ทะเลครับอยู่ในสนามก่อนจากนั้นเลือก monster ที่เป็นธาตุอ่าธาตุน้ำนะครับผมและเป็นมอนเหลืองด้วยใน field ของเราหนึ่งใบครับตัว monster ตัวนั้นจะสามารถโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงเลยครับและเมื่อใช้ความสามารถเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่า ก็ monster ที่เป็นที่เราใช้ความสามารถใส่นั่นน่ะ เมื่อจบ battle เสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะถูกเอาลงสุสานครับความสามารถนี้จะสามารถใช้ได้แค่หนึ่ง turn หนึ่งครั้งนะครับ Can be pass turn อ่า one turn ก็คือหนึ่ง turn หนึ่งครั้งครับดังนั้น พูดง่ายคือตัวระบบเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้มันกะว่าจะให้ deck ทะเลเนี่ยเป็น deck ที่แนวออกแนวตี life point อยู่แล้วครับ ซึ่ง deck ที่ผมจัดมาเนี่ยครับผมผมจะไม่ใช้ skill นี้เพราะว่า ผมจะได้ให้สำหรับคนที่ไม่มี skill นี้เล่นได้ครับส่วนใครที่มี skill นี้แล้วก็เอา deck ที่ผมรีวิววันนี้แหละเอาไปอัปเดตประยุกต์อีกทีนึงนะครับ ผมขอตั้งชื่อ deck นี้เลยนะครับว่าเป็น deck ทะเลผู้กล้าผู้กล้าหาญแห่งท้องทะเลนะครับเพราะว่าสไตล์นี่เทพมากครับมั่นใจเต็มที่เลยว่ากล้าหาญแน่นอนครับก็อย่างแรกนะครับผมพระเอกหลักของเราวันนี้ครับผมก็คือซุยจินครับ ก็คือเป็น monster ที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วครับผมว่าถ้าเกิดเราไปตีใส่ monster ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษคือเปลี่ยนพลังโจมตีของเราให้กลายเป็นศูนย์นะครับผมแล้วก็ เราก็รับไปเต็มๆเลยครับผมโดยความสามารถนี้สามารถใช้แค่ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมนะครับ อ่าอย่างที่สองครับผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ Anchor ตัวนี้ก็คือเอามาทำให้ลงซุยจินได้ง่ายขึ้นครับ อย่างที่สามนี่ครับพระเอกของเราตัวหนึ่งกระต่ายนะครับผมอินาบะนะครับผมการ์ดใบนี้มีความสามารถโจมตีเข้าผู้เล่นได้โดยตรงนะครับก็ แค่มันลงมาปุ๊บก็ตีแล้วมันเป็นสปิริตครับผมจบ turn มันหนีขึ้นมือนะครับ ครับแกะหลงทางจะเอามาใส่ให้ลงซุยจินนะจ๊ะ ให้มันลงง่ายขึ้นครับ ก็ เอามาทำให้ซุยจินลงง่ายขึ้นเหมือนกันครับผมก็ขุดซุยจินมาถ้าเกิดถูกทำลายไปแล้วก็ใช้ใบนี้ขึ้นมาครับ ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็เป็นการ์ดให้สำหรับน้องกระต่ายแล้วนะครับผมเมื่อทุกครั้งที่ beast นะครับผม beast monster type beast ของเราอะ type สัตว์ป่าของเราเนี่ยทำความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยมันจะเพิ่มอีกห้าร้อย damage ครับก็เวลากระต่ายอัดเข้าไปเนี่ยปุ้มเจ็ดร้อยการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มอีกห้าร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย ครับ ครับกดแอปเปิลครับเอามาหยุดเกมครับผมใครไม่มีก็หาใส่ไปอื่นแทนได้ครับผมไม่ได้ใส่พายุขนนกผมไม่ได้ใส่บิลวอลผมไม่ได้ใส่อากับดักอาอนุบิสครับดังนั้นจะใส่แทนได้เลยครับ ครับ การ์ดกับดักในนี้ครับผมก็คือเอาไว้ป้องกันเวทมนต์กับดักหรือ effect monster ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการทำลายครับดังนั้นก็คือเวลาเราเจอการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามทำลายการ์ดเราขึ้นมาเนี่ยเราก็เปิดการ์ดใบนี้เคาน์เตอร์ซะเราจะได้ไม่ถูกทำลายครับเราจะได้เอาสุยจีนเรายืนคุมสนามนานๆครับ อันนี้เป็น deck คร่าวๆแบบง่ายๆนะครับผมว่าแล้วเราไปดูกันเลยค่ะครับว่า deck นี้มันจะเป็นยังไงถ้าสู้จริงๆ ไปเลย ทะเลผู้กล้าหาญของข้า อยู่ golden rank สอง ไม่มีเวลาเล่นนี่ <laughs> ใครจะเป็นเหยื่อของ deck นี้ครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเอา deck นี้ไปเล่นมากเดี๋ยวเขาด่าพ่อเอาเลยนะเนี่ยมันโหด เจอบาคุระครับ เอาละครับ ดูซิเขาจะมามุกไหน อือหือ ครับผมหมอไปเลยครับกดแอปเปิลครับ ผ่านครับ ฮึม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  ทำอะไรทำอะไร อยากทำอะไรก็ทำมาเลย ซึ่งพุ่งตรงนะพอใช้ความสามารถนี้ไม่ต้องใช้ฟิลก็ได้ครับผม ซึ่งแต่ช่างมันเถอะเอาใครมาทำทำ deck นี้ก็เล่นได้หมดเลยครับ เขาไม่ทำอะไรด้วยครับ จัวครับ ลงเวทมนต์ต่อเนื่องไปเลย ลงน้องกระต่ายไปครับ battle เลยครับ จะกันไหมล่ะ แค่กระต่ายเอง <laughs> เอ้ยแค่กระต่าย เบาๆอย่าคิดเยอะ ไม่เจ็บแน่ใช้จอยหนีเลยเอ้ยการ์ดใบนี้มันโหใช้กับกระต่ายไม่คุ้มหรอก แน่แย่จังกลับบ้านก็ได้ อ่ะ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  เอาเลยตามสบายรู้แล้วเล่น deck อะไร <laughs> เด็กรีมูฟสินะ จัดไป ถ้าเกิดเขา combo ติดเราแย่แน่ครับ เดมอนโอ้โห แอปเปิลทำงานครับ ตาป้องกันครับ ทีนี้เราก็ได้เสามาป้องกันตัวเองแล้วครับจัวครับ ลงกระต่ายไปเลยครับ battle ครับตีเข้า life point ครับ ผ่านครับ อ่ะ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  ทำอะไรไม่ได้ดิท่าฮะฮะ off เลย on เลย ทำอะไรฮะอ่ะอ่ะอ่ะ คุณจะทำอะไรผมได้ อ่ะ ตายเพราะกระต่ายกัดตายไปเถอะเออเออ อย่าคิดเยอะและอย่ายอมแพ้ด้วยมันไม่แมนอย่าไม่แมนมันไม่แมน อ่าฮะเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> ฮึอ่ะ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  เอาไงดีล่ะอย่าพึ่งเลยเอากระต่ายตีต่อดีกว่า battle ครับ รับไปอีกทีครับ ผ่านครับ เอายังไงจ๊ะคุณเหลือเวลาอีกสอง turn จั่วความมืดเชิญ ว่าเดี๋ยวจั่วทำอะไรเหรอ ทำอะไรไม่ได้ทีท่า อู้หู สองพันแปดเก่งจังเลย อ่าฮะอ่าครับ เบคเคาน์เตอร์ ดาร์กเนโคเฟีย ตีมาโดนอีก สองพันแปด จ้ะ อ่าโดนอีก สองพันสอง ฮ่าอ่ะคิดว่ากลัวเหรอ ไปเลยแกะลงทาง ฮ่าอ่ะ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  ไปเลยซุยจินไปหมอบนะกล้าตีไหมตีตายนะ ไม่ตีก็ตายนะอยู่เฉยๆก็ตายนะ อ่ะอ่ะ จะทำอะไรได้ ไล่เหลือแค่พันหกตีมาก็คือตาย อ่ะอ่ะอ่ะ ในสนามมีป้องกันการ์ดทำลายด้วยอยากทำอะไรก็เชิญ ฮ่าอ่ะอ่ะรู้สิท่าว่าหมอบอะไรไว้ <laughs> คิดหนักเลย โคตรเกรียนครับเด็กนี้ เกรียนมาก เฮ้ยมีมอนต้องสองพันแปดดักเนโคเฟียอยู่ด้วยจะทำอะไรก็ทำ ฮ่าอ่าไม่ตีด้วยอีอีอีตีเปล่าตีตายนะไม่ตีก็ตายนะ เอืออ่ะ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  ตุ้ม อีกตาลอย ลาสเทิร์นเชิญตามสบายขอให้สนุกกับทัวร์ผู้กล้าของเรา ตีไม่ตี อ่ะอ่ะอ่ะ เอออ่ะอ่ะอ่ะทำอะไรไม่ได้ดิอีอีอีตีมาดิตาย ตีมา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  ตีมาใช่เลย บุ้งอ่ะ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 จบเกม โคตรเกรียน พอผมเอาเคสเด็กนี้ไปลงมาผมรับประกันว่าคงมีคนจัดเด็กนี้ตามเยอะเพราะเนื่องจากแม่งเกรียนครับต้องยอมรับ จัดฟันร้ายให้กับผู้กล้าทั่วไปอีกสักทีหนึ่งครับ ฮึอ่ะอ่ะแบดดิ้งคีด มันบอกว่าถ้าเขาแพ้เขาจะแรงจะตก เรามามอบฝันร้ายเขาแล้วกันครับ เอออ่ะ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  อือหือ มาปุ๊บก็เปลี่ยนมือเลยเหรอ ความจริงเด็กนี้ให้แบดดี้คีดเล่นจะเก่งกว่านะเนี่ย <laughs> จัวจ้า โอ้โห ผ่านครับ เปลี่ยนมือใช้ไปสองครั้งแล้วนะ อ่าฮะ แอปเปิลทำงานครับ อีกทีครับ อีกทีจ้า จัวครับ ทำการบูชายันครับ และหมอบไปครับ ผ่านครับให้เขาเป็นผู้กล้าเข้ามาเองครับ เราไม่ต้องรีบร้อนครับ จะทำอะไรคนเก่ง ไม่กล้าตีสิท่าฮ่าอ่ะอ่ะตีมาก็ไม่ใช่ความสามารถหรอกเสียดาย fusion gate จ้า อ่ะฮะฟิวชั่นไป ว่าแต่ฟิวชั่นอะไรอ๋อใช่ก็มีตัวแต่ตัวนั้นแหละ อ่ะฮะแล้วไงต่อจ๊ะ ไม่ใช่หรอกตามสบาย อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ทิ้งไป ง่ายง่ายไปง่ายไปไม่ work ไม่ work อ่ะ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  ทำอะไรต่อทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเงียบเงียบไปซะจัว ทางนั้นทำไม่ได้แต่ทางนี้ทำได้จะขุดได้ไหมขุดไม่ได้แฮะเขายังไม่มีมอน ในสุสาน แม่ ขอสักทีนึงเถอะ อุตส่าห์ฟิวชั่นมาทั้งทีไปซะ มือก็หมดฟิวก็เกลี้ยง ไม่ตีไม่ได้หรอกอย่างนี้ขอสักทีหนึ่ง โอ้โห อ่าฟิวชั่นเลยเจอตามสบาย อ่าตามสบาย แล้วทำอะไรได้จ๊ะ อยู่เฉยๆให้ตีใช่ไหม ตีเลย <laughs> โคตรเกรียนตัวคนเล่นมันเกรียนด้วยเปิดบทเกรียนเต็มที่ เอ้ยยัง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 ไม่พอยังไม่พอ ขออีกสักทีหนึ่งขอเกียร์อีกรอบหนึ่ง นะอ่ะอ่ะอ่ะ มอบความฝันร้ายกับผู้คนโอ้ช่างเป็นผู้กล้าแห่งท้องทะเลที่ดีจริงๆ อ้าวจัดไป ปุ้มตรงนะมือขึ้นเริ่มต้นเกมมาห่วยหลายตาแล้วขอมือขึ้นดีๆบ้างเถอะขอร้องแล้ว อือหือ อยากเริ่มก่อนจังเลยมืออย่างนี้ ทำอะไรได้ จัวจ้า น้องปลา ก็ หมอไปเลยครับ แล้วก็หมออีกใบครับ ผ่านครับ คุณมีการ์ด ยู อาร์ ของคุณผมมีการ์ด normal ของผมเอาไปล่ะ <laughs> อ่ะอ่ะ การ์ดทำลายส่วนใหญ่โหดๆอยู่การ์ดเป็นการ์ดระดับสูงครับผมเราคนจน เราใช้การ์ดระดับ normal แต่ความเกรียนนี่ระดับ ultra rare ครับ <laughs> หายาก ว่ามันตีเข้ามาจิเป้งเลยแม่งใหญ่กว่ากูอีก <laughs> แม่งฟิวตัวเองแท้ๆ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว เปิดโปรเลยครูอ้าวเปิดโปรเฉยเลย กูไม่เกี่ยวนะ มันแพ้เอง กำลังจะแย่เลย <laughs> ต่อ เอาอีกรอบนึงไงรอบนี้จะแพ้ชนะไม่รู้แหละพอแล้วเดี๋ยวไปดูเด็กกันดีกว่า เจอยูกิจ้าเป็นยูกิแต่ตั้งชื่อบูอาย อะไรวะเป็นยูกิติ่งบูอายเหรอ Power of Dark จ้า เก่งแค่ไหนมือหวยก็ตายนะเว้ย มองไปเลยจ้า ผ่านครับ ไม่มีการลงใช่ไหม โหมีทำไมวะ <laughs> โดน เปิดกับดักเลยจ้า ตามป้องกันเลยครับ เอาเทิร์นจัวจ้า ก็ทำอะไรไม่ได้นะผ่านดีกว่า <laughs> สวยแล้วไม่มีการ์ดทำอะไรเลยลงไปก็มีแต่ตาย สู้เก็บไว้เป็นบนมือทิ้งการ์ดไปดีกว่าครับ เขาจะเพิ่มมือหนีแล้ว เขา turn จั่วครับ แจมแมวแจมกระต่าย อิเดบะ fighting battle ตีแม่งเลย กลับบ้านด้วยไม่อยู่ผู้กล้าที่แท้จริงต้องสู้เมื่อถอย จะทำอะไรได้เอออ่ะอ่ะอ่ะ เห็นไหมครับโคตรผู้กล้าเลย ตามสบาย เปิดออนเลยในเคาน์เตอร์ได้ คุณจะทำอะไรผม หมอบไว้ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำอะไรไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์นะ จัวจ้า แน่นอนกระต่ายจ้า I love you บุ้งอ่ะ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  วันนี้ แมวเกียนครับ <laughs> ทำอะไรได้ อ่ะอ่ะ คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก รู้เปล่าผมมันโหดเอออ่ะอ่ะ เอาไงจะทำอะไรก็เชิญ ตีเข้ามาดิตีมาดิตีมา จัวตั้งเยอะทำอะไรได้โอ้โห โอ้โหโอ้เดมอนว่ะตัวเบลเลอร์เลยเว้ยเคีย ถึงตายเลยเนี่ย บูมอ้าย อ้าย อ้า จะตายแล้วเฮลมี จัวจ้า ชิปหายแล้ว ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทำไงดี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  หมอไปหนึ่งใบ และขุดไม่สองตัว ผ่าน Help me help me help me help me แย่แล้ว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  ทำไงดีทำไงดี ไปนะครับฟิวเต็มด้วย ตีไม่ได้ตีไม่ได้ ไม่มีอะไรหรอก ขอโทษจัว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 แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลทำยี่อะไรได้วะตอนนี้ ไม่มี mirror board เลยไงวะเกมเนี้ย ไป no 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 แย่แล้วทำไงดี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  แม่งมอนตัวเบลอเลยอ้า ตีมาเลยแอ พอแล้วเหยียดชาวบ้านเขา กลับบ้านดีกว่า แล้วไอ้ซุยจีมันหายไปไหนวะ ความจริงจะใส่อะไรก็ใส่ใส่ไปครับผมเด็กนี้มันเป็นแค่แนวทางคร่าวๆครับ ความจริงไม่ต้องเกี่ยวกับสึนามิเลยไปใส่อื่นก็ได้ครับ เอาละครับมาดูเด็กกันดีกว่าครับหลังจากเกรียนชาวบ้านไปพอแล้วจะโดนเขาตบเกรียนตอนจบ ก็เด็กนี้นะครับผมหลักๆเลยครับผมความจริงไม่ต้องใช้อ่า ไม่ต้องใช้พวกซุยจินเลยครับผมความจริงมันมีอ่าจะใช้ซุยก้าก็ได้ฮิวก้าก็ได้อ่านะครับผมจำชื่อแล้วก็อันนี้ซุยก้าก็ได้เพอผมจำชื่ออังกฤษเขาไม่ได้แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับเกตการ์เดียนสามมานเนี่ยครับผมใช้แทนได้เลยครับ แล้วก็อ่ากระต่ายอินดาบะนะครับผมก็เอามานะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดเราเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอ่าตัวนี้ดีกว่าครับ ไปไปดูที่บ้านดีกว่า ครับถ้าเกิดจะเล่นเด็คนี้จริงๆนะครับผมแนะนำให้ใช้ ตัวนี้ครับ ผมยังเปิดไม่เจอนะครับผมก็ ไหนว่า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  monster ธาตุน้ำ พลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เอ๊ตัวไหนนะ ไอที่มันมีความสามารถโจมตีเข้า life point ได้โดยตรงไม่ได้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มอนธาตุน้ำเหรอ อ๋อใช่เราไม่ได้นี่เราไม่ได้ปรับให้ อ่า attack ดีกว่ามันจะหาง่ายกว่า อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอ พันสี่ไอตัวนั้นมันแค่พลังโจมตีนิดเดียวเองนี่หว่า หายไปไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่มอนธาตุน้ำเหรอ เอเฮ เอาเป็น อควอแล้วก็ปลาอ่ะแม่งต้องอยู่ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ อ่าฮะอ๋อเป็นธาตุลมนะครับผมคือไอ้ตัวนี้ครับความจริงอ่ะอยากให้เป็นตัวนี้มากกว่าถ้าจะเล่นนะครับเพอิญผมยังเปิดไม่เจอนะครับ การ์ดใบนี้มีความสามารถในการโจมตีเข้า life point ได้โดยตรงนะครับก็ถ้าเล่น field ทะเลคู่กับการ์ดใบนี้จะสบายกว่ากันเยอะเลยครับก็ใช้ตัวนี้ครับผมตีเข้าไปได้เลยนะครับแล้ว turn หน้ามันจะกลับมาแล้วมันตีต่อนะครับผม ซึ่งแต่เผอิญผมไม่มีนะครับผมก็เลยใส่กระต่ายแทนครับผมแล้วก็ใช้การ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนั้นแทนซึ่งใส่แค่ใบเดียวแต่ขึ้นแม่งทุกเต็มเลย ไม่รู้จะขึ้นอะไรนักหนาแต่โอเคครับช่วยได้เยอะ นะครับผมแล้วก็ การ์ดใบนี้นะครับ deck ของผมเนี่ยก็คือ อ่าครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอามาขุดนะครับผมขุดพวกไอ้นี่ครับผมพวกซุยจินพวกนี้หรือไม่ก็ซุยก้าพวกนี้นะครับผมหรือยิวก้าพวกนี้แหละไอ้สามใบพวกนี้ขึ้นมาครับผมแกะนะครับผมก็เอามาเพื่อเรียกไอ้พวกนี้ขึ้นมาครับผมมันจะทำให้เราลงง่ายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะอ่ะ แอปเปิลนะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมเอามาถ่วงเกมครับเพราะบางครั้งไอ้พวกนี้มันอยู่ดีๆมันก็ดื้อไม่ขึ้นมาดื้อๆเลยซึ่งก็ มันก็ไม่ออกมาจริงนะตามที่เล่นเมื่อกี้ไม่รู้จะซวยอะไรนักหนานะครับส่วนการ์ดใบนี้ก็เอามาเคาน์เตอร์การ์ดทำลายนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันแพ้การทำลายอยู่แล้วส่วนฝ่ายตรงข้ามเขาไม่กล้ามาตีมันดื้อๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่า อ่ามันพาโจมตีพลังป้องกันมันค่อนข้างเยอะครับแต่ละตัวถ้าเกิดตีเข้ามาเสีย life point ไม่ต่ำกว่า สองพัน ครับค่อนข้างจะเสีย life point หนักมากนะครับ ก็ประมาณนี้ deck นี้นะครับผมความจริงไม่ต้องใช้ซึนามิเล่นเลยครับผมเอาเป็นตัวอื่นเล่นดีกว่านะครับผมก็จะเอาเป็นคีดเล่นก็ได้แบนดี้คีดเอยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนการ์ดตามความเหมาะสมได้ครับ ครับผมอันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆบวกเกรียนโคตรๆนะครับผมของผมรอบนี้นะครับผมใครที่อยากเจอความเกรียนของผมแบบเต็มๆก็ไปเจอกันวันอาทิตย์นะครับก็เวลาช่วงเวลาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็มาจะกันได้เลยครับผมผมก็จะมี deck กวนประสาทอย่างนี้อีกหลาย deck ครับผมถ้ามาทดสอบมาฮาๆกันครับ เรามา fight กันดีกว่านะครับผมโอเคครับงั้นถ้าเกิดใครชอบใจ deck นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ